วันนี้เรามาลองตัวนี้กันนะ Sigma เอฟ พี อันนี้ผมใช้ตัว Blackmagic Atem นะครับ ใช้ตัว Blackmagic Atem ใช้ตัวนี้ ในการ live stream นะครับ ก็มีกล้องหนึ่งกับกล้องสอง มีกล้องสองตัว เรามาดูตัว Sigma เอฟ พี นะครับ วันนี้เสียง ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ เสียงน่าจะมีเข้าปกตินะครับ กล้องหนึ่งแล้วก็กล้องสอง มีสองกล้อง กล้องหนึ่งและกล้องสอง นี่คือกล้องหมายเลขหนึ่ง ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็นกล้องหมายเลขสองนะครับ นี่กล้องหมายเลขหนึ่งแล้วก็ Key on Key ก็จะมีโลโก้ไปด้วย แล้วแต่ว่า ใครจะสร้างแบบไหนนะครับ อันนี้ผมก็ pattern ที่ผมสร้างขึ้นมานะ เสียง ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้เราก็ live stream ทดสอบ test ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เสียงชัดเจนไหม เดี๋ยวเราจะไปต่อดูกันตรงกล้อง Sigma เอฟ พี ตัวนี้หลังจากที่เรา Update Firmware เวอร์ชันล่าสุดแล้วว่ามันเป็นแบบไหน เดี๋ยวผมดูภาพนิดหนึ่งก่อน เช็คเสียง Test Test หนึ่ง Test Test หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้อมรใช้ตัว Sigma เอฟ พี ในการ Live Stream Sigma เอฟ พี แล้วก็เป็นไลฟ์แนวนอนนะครับ ไม่ได้ไลฟ์แนวตั้ง อันนี้ก็ไลฟ์เป็นแนวนอน Test หนึ่ง สอง สาม สี่ Test โอเค เสียงก็มีอยู่ปกตินะครับ อันนี้เรามาดูตัวเครื่องตัวนี้ นี่คือตัวกล้อง Sigma เอฟ พี หลังจากที่เรา Update Firmware นะครับ ผมก็จะเน้นในโหมดของ Cinema ก็คือถ่ายวิดีโอ นะครับ อันนี้ก็คือตัวเครื่อง หลายๆคนก็มีตัวกล้อง Sigma เอฟ พี อยู่นะครับ ตอนนี้ Firmware ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว เวอร์ชันเข้าไปที่ System แล้วก็เลื่อน เอ่อ เราไปดูตรงเวอร์ชัน Firmware Update Camera ตอนนี้ Camera ผมเนี่ย Firmware ก็จะเป็นเวอร์ชันสอง นะครับ กล้องเป็นเวอร์ชันสอง ส่วนจอมอนิเตอร์ตัวนี้ต้องอัปเดตนะครับ ตัวนี้เป็น Assist สิบสอง จี ต้องอัปเดตให้เป็นเวอร์ชัน สามจุดสอง ต้องเป็นเวอร์ชัน สามจุดสอง นะครับ จึงจะใช้ตัว BRAW กับกล้อง Sigma เอฟ พี ตัวนี้ได้นะครับ งั้นเรามาดู <coughs> โทษครับ เรามาดูตัวมอนิเตอร์กัน เราก็ต่อตัวแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ อ่าโอเค ผมก็ใช้แบตเตอรี่นอกแบบนี้ก็ได้ ตัวนี้สามารถใช้แบตเตอรี่ สอง ก้อนหรือด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะครับ ตัวมอนิเตอร์ก็เปิด power on ขึ้นมา แบบนี้ ทีนี้เมนูเราจะเห็นว่าตัวหน้าจอของเป็นแบบนี้นะครับ ตัวหน้าจอของตัว Assist ห้า นิ้วนะครับ แล้วก็สัญญาณ Input เมื่อมันไม่มีสัญญาณ Input มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยตอนเราเลือกตรงนี้เป็น BRAW นะครับ เราเลือกตรงนี้เป็น BRAW มันก็จะขึ้นว่า not support นะครับ ตอนนี้พอเราเป็นอย่างนี้เนี่ย เราไปดูตัว firmware มันก่อนก็ได้ แล้วก็กดหน้าเลื่อนไปนะกดหน้าเลื่อนไป Setup เนี่ยครับ เป็นเวอร์ชันสามจุดสอง ละ เห็นไหมครับ Video Assist เวอร์ชันสามจุดสอง นี่เวอร์ชันสามจุดสอง นี่อยู่ตรงนี้เวอร์ชันนั้นผมได้อัปเดตเป็นเวอร์ชันสามจุดสอง เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้พอเวอร์ชันสามจุดสอง เนี่ยมันก็รองรับกับตัว Sigma ที่เป็น BRAW ก็เอาสัญญาณจากกล้องตัวนี้เข้ามานะครับ สัญญาณจากกล้องตัวนี้เข้ามานะผมขออนุญาตเอาตัวนี้เป็นตัววางละกัน จอมันก็จะได้ไม่ล้มอ่ะสูงไปหน่อย ต้องเอาก้อนเตี้ยหน่อยโอเค สูงไปนิดนะอ่ะประมาณนี้ก็ได้นะครับ มันยังสูงไปอีกนิดนึง ซึ่งก็คือเป็นแบบนี้ แล้วก็เอาตัวนี้ก็ได้อ่ะเป็นก็ยังสูงไปอีกนิดนึง ต้องการเตี้ยหน่อยอ่ะประมาณนี้นะครับ นี่คือตัวจอมอนิเตอร์ Assist ตัว ห้า นิ้ว แล้วก็ที่เราเห็นตรงนี้ก็คือตัว Sigma เอฟ พี นะครับ แล้วก็ตัว Switcher เดี๋ยวผมจะเอา Switcher เนี่ยไม่ให้มีภาพออกไป แล้วผมก็ซูม ซูมกล้องตัวที่ผมอยู่ตรงเนี้ย ซูมเข้าไปนะครับ กล้องด้านบน อ่ะผมซูมเข้ามาอีกนิดหนึ่งก็ภาพที่เราเห็นก็คือประมาณนี้ อันนี้ก็คือตัว Blackmagic Assist ห้า นิ้ว ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นตัว Sigma เอฟ พี นะครับ Sigma เอฟ พี เนี่ย สัญญาณที่เอาจาก Sigma เอฟ พี ก็เป็นตัว Micro เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ บางวันผมก็ใช้ตัวนี้ไลท์ตัวนี้ก็มี Mic In ด้วย นี่เขามี Mic In อยู่ตรงนี้นะครับ มี Mic In แล้วก็ผมก็ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ อันนี้สายผมใช้สายนะธรรมดาของ DUNK นี่แหละ ของ DUNK มัน support โฟร์ เค ด้วย ก็เสียบตรงนี้เข้าไป เอช ดี เอ็ม ไอ out แล้วเราก็เปิดกล้องนะครับ ผมเปิดกล้องขึ้นมา แล้วก็อยู่ในโหมด Cinema ทีนี้เราก็ต่อสัญญาณเนี่ยเอาเข้าไปที่ตัว Blackmagic ก็ต่อเข้าไปที่ตัว Input นะครับ Input น่าจะอยู่ด้านล่าง นะนี่ก็คือตัว Input แล้วก็เราดูนะนี่ก็คือภาพเมื่อก่อนเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเกิดผมอยู่โหมดนี้เนี่ยตัว B-RAW ตรงนี้มันจะขึ้นว่า not support ตอนนี้ผมสามารถเลือก คิว ศูนย์ กับ คิว ห้า ได้แล้ว คิว ศูนย์ กับ คิว ห้า นี่คือตัว เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ Blackmagic RAW อ่า Blackmagic RAW จะอยู่ด้านนี้นี่คือ ProRes ผมใช้ Blackmagic RAW คิว ห้า แล้วผมก็ออกไป ก็จะเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ยี่สิบห้า นะครับ นี่คือถ่ายตัวหน้าจอจะได้เห็นตัวหน้าจอของตัว Blackmagic Assist ห้า นิ้ว ส่วนตัวมอนิเตอร์บนตัวนี้ก็อยู่ตรงนี้แน่นั้นเองนะครับ ไปที่ Setting Setting อ่ะ แล้วก็เลือกตรง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ Setting แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ out อยู่ในหน้า System นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ out ตรงนี้ นะครับ เป็น Monitor Output ถ้า Monitor Output ก็เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ปกติ แต่ถ้าเกิดว่าจะ B-RAW เราก็เลือกตรงนี้แค่นั้นเองว่า Monitor Output หรือว่าเราจะเลือกเป็น B-RAW นี่ถือว่า Monitor Output ก็จะเป็น Monitor Output เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะไม่มีภาพ มันจะเขียน Codec not support นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราจะใช้แบบนี้แล้วเราก็เลือกตรงนี้ให้เป็น Codec ก็เป็นแค่ ProRes ถ้า ProRes ธรรมดาก็มีภาพแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้ เราให้มันออกเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ปกติ หน้าจอก็จะออกเป็นแบบนี้ก็คือเป็น ProRes ธรรมดา นี่ก็คือต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ out เข้า Assist ห้า นิ้ว Record ในแบบ ProRes นะครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ห้าสิบเก้า เฮิรตซ์นะสมมุติว่าตอนนี้มันอยู่ที่ ห้าสิบเก้า เฮิรตซ์แต่ว่าเราไม่ได้สนใจเรื่อง ProRes วันนี้นะครับ เรามาสนใจเรื่องของ B-RAW กันว่า Pocket ตัวนี้ Full Frame ของ Sigma เอฟ พี เนี่ย B-RAW แล้วเข้าตัว Blackmagic อันเนี้ยภาพมันจะเป็นแบบไหนใน B-RAW นั้นผมก็จะต้องเลือกกล้องตัวนี้นะครับ ให้มันเป็นเมนูหลังจาก Update Firmware ก็ไปที่ System นะครับ Enter System นะครับ เลื่อนไปที่ System แล้วก็ไปหน้าของตัว เอช ดี เอ็ม ไอ out ก็เลือก Output นะ RAW มันเลือก RAW กับ สี่สองสอง แปด บิต ผมเลือก RAW ทีนี้ของตัว RAW ของตัว Sigma เอฟ พี เนี่ยเขาเลือกได้ สาม format เลยนะครับ ในส่วนที่เป็น RAW Output RAW Output ของเขาเนี่ยสาม format มีอะไรบ้าง ก็มี Full เอช ดี หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ยู เอช ดี ก็เป็น สามแปดสี่ศูนย์ แล้วก็ โฟร์ เค ถ้าเราดูตรงนี้มันจะมี สาม อย่างให้เราเลือก ผมเลือกไปที่สูงสุดก่อนแล้วกันที่ โฟร์ เค นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเลือกไปที่ โฟร์ เค อ่ะ Full เอช ดี ผมเลือกไปที่ โฟร์ เค แล้วก็ Enter นะครับ นี่เราไปที่ โฟร์ เค แล้ว นี่พอเป็น โฟร์ เค ตรงนี้มันจะขึ้นเลย โฟร์ เค ยี่สิบสี่ พี ดี ซี ไอ นะครับ ตรงนี้ผมก็ต้องเปลี่ยนเป็น Blackmagic RAW แล้วก็ คิว ห้า นี่เห็นไหมครับ สายเส้นนี้ก็รองรับ โฟร์ เค เหมือนกันสายของตัว DUNK เราจะเห็นว่าตอนนี้ภาพที่ตรงเนี้ยที่มุมฝั่งนี้น่าจะเห็นออกที่หน้าจอนะ ว่ามันเป็น Blackmagic RAW คิว ไฟว์ นะครับ ก็คือเลือก Quality ที่ คิว ไฟว์ แล้วก็ โฟร์ เค ดี ซี ไอ ยี่สิบสี่ พี อันนี้คือสูงสุดของตัวกล้อง Sigma เอฟ พี ตัวนี้ที่เราเลือกได้นะครับ เลือกได้ก็คือสูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค ดี ซี ไอ โฟร์ เค ดี ซี ไอ ดี ซี ไอ ก็คือ สี่พัน กว่า ถ้า ยู เอช ดี ก็ สามแปดสี่ศูนย์ นะครับ อันนี้คือผมเลือกสูงสุดก็คือ โฟร์ เค ที่ ยี่สิบสี่ พี นะครับ ยี่สิบสี่ พี ดี ซี ไอ นั่นก็คือตัว Blackmagic RAW หลังจากนั้นเนี่ยเวลาเรากด Record เราสามารถ trigger ตัว Monitor ตัวนี้ได้ด้วยนะครับ ใน Trigger Mode ให้ตัวนี้บังคับให้กดกล้อง Sigma เอฟ พี ตัวนี้แล้วให้ Monitor Assist Record ไปด้วย นั้นเราไปดูเรื่องของเวลามากกว่าว่าเมื่อมันเป็น คิว ไฟว์ แล้วเวลาเป็นแบบไหน ผมก็จะเอา เอส ดี ตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ เอส เอส ดี เอส เอส ดี ที่ผมใช้ส่วนใหญ่ก็ลองที่ร้านก็เป็นของยี่ห้อ Angelbird ตัวนี้ก็จะเป็น เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับ ห้าร้อยสิบสอง กิก เรา ห้าร้อยสิบสอง กิกเนี่ยเสียบเข้าไปที่ตัวพอร์ตที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ พอร์ต ยู เอส บี ซี คุณจะใช้ Samsung ที ไฟว์ ก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ผมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วใช้ของ Angelbird Angelbird เป็นสินค้าจากประเทศออสเตรียนะครับ ออสเตรีย จอมอนิเตอร์ตัวนี้ก็จะ flip ให้เราด้วย เวลาเราเสียบไดร์เข้าไปมันจะขึ้นตรงนี้เลย เห็นไหมครับ ตัวไดร์อยู่ด้านล่างนะครับ เราสามารถ record เข้า เอส ดี card ได้ด้วย แล้วก็ record เข้าตัว เอส เอส ดี นะครับ อันนี้ผมจะ record เข้าตัว เอส เอส ดี นะครับ เอส เอส ดี ตัวเนี้ยผมจิ้มตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็น โฟร์ เค อยู่นะครับ นี่จิ้มขึ้นมา เราจะเห็นไดร์ขึ้นมาแล้วนะครับ ไดร์ตอนนี้ก็ขึ้นบอกว่า สามร้อยสิบสอง นาที อันนี้คือยังไม่ได้ record เลยนะครับ ถ้าจะ format ไดร์เราก็กดจิ้มเข้าไป drive list ผม format สามารถเลือกได้ว่าเป็น Mac โอ เอส หรือว่า exFAT อันนี้ผมเลือกเป็น exFAT ผมก็ format drive แล้วก็กด format ต้องกดค้างไว้ สาม วิอ่ะแล้วจึงจะ format ไม่ฉะนั้นอยู่ดีๆ เราบอกว่า hard disk เรามีการ format ไปเป็นไปไม่ได้นะครับ ต้องจิ้มค้างไว้ สาม วินาทีจึงจะ format เอส ดี card หรือ เอส ดี ที่อยู่ในตัว Blackmagic ตัวนี้ได้ หลังจาก format เสร็จมันก็จะขึ้น ready to use นี่เราก็กดโอเคขึ้นมา วิธีการเช็คเร็วและก็ง่ายที่สุด คุณอยู่หน้านี้เลยนะครับ คุณอยู่หน้านี้หน้าที่เราเห็นตรงนี้นะ iDrive List เนี่ย เราจะเห็นเลยว่า โฟร์ เค ถ้าใช้ ห้าร้อยสิบสอง กิก ผมจะบันทึกได้ทั้งหมด สามร้อยสิบสอง นาที ที่ คิว ห้า สามร้อยสิบสอง นาทีที่ คิว ห้า เนี่ยก็หมายถึงว่าผมอยู่ที่ ดี ซี ไอ โฟร์ เค ห้าร้อยสิบสอง กิกได้ สามร้อยสิบสอง นาที สามร้อยสิบสอง นาทีเนี่ยกี่ชั่วโมงก็หารด้วย หกสิบ นะครับ ห้า หก สี่ ยี่สิบแปด ห้า สามร้อยสิบสอง ยืมเครื่องคิดเลขนิดหนึ่ง เครื่องคิดเลข เครื่องไหนก็ได้ โอเค สามร้อยสิบสอง นาที ก็หารด้วย หกสิบ แล้วกัน หกสิบ สามหนึ่งสอง หาร หกสิบ ประมาณ ห้า ชั่วโมง ห้าจุดสอง ชั่วโมงนะครับ ก็คือที่ ดี ซี ไอ โฟร์ เค เนี่ย เรา record ได้ทั้งหมดเนี่ย ห้าจุดสอง ชั่วโมง ห้าร้อยสิบสอง กิก ห้า ชั่วโมงเนี่ยเยอะมากนะครับสำหรับ footage ห้า ชั่วโมงที่เป็น Quality ของตัว BRAW คิว ไฟว์ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยน Quality ในการบันทึกไป เราเปลี่ยนสมมุติว่าผมเปลี่ยนตัวนี้ Blackmagic ให้เป็น คิว ศูนย์ เราก็ไปดู คิว ศูนย์ ว่าได้กี่นาทีนะครับ ถ้าเป็น คิว ศูนย์ แล้ว Record ได้กี่นาที ก็ออกจากหน้านี้ไปก่อนนะครับ มันอยู่หน้าตัวมอนิเตอร์ออกไปก่อน โอเค คิว ศูนย์ ได้ เจ็ดสิบเก้า นาที ถ้าอยู่ในโหมด คิว ศูนย์ นะครับ ก็ได้ หนึ่ง ชั่วโมงนิดๆสำหรับ ห้าร้อยสิบสอง กิก แต่ถ้าเกิดว่าผมอยู่ที่ คิว ไฟว์ นะครับ อยู่ที่ คิว ไฟว์ คิว ไฟว์ ก็จะได้ทั้งหมด สามร้อยสิบสอง นาทีนะครับ เราเปลี่ยนกันต่อ ถ้าเกิดว่าผมเป็น ยู เอช ดี ล่ะ เราเปลี่ยนโหมดตัวกล้องตัวนี้เป็น ยู เอช ดี ได้เลยนะครับ เปลี่ยนตรงนี้เมนู แล้วก็ ดี ซี ไอ ตอนนี้เราจะเห็นว่ามันเป็น โฟร์ เค อยู่ใช่ไหมครับ ผมก็เลื่อนเข้าไป แล้วก็ Recording เลื่อนอันล่างนะครับ เป็น ยู เอช ดี ยู เอช ดี ก็จะเป็น สามแปดสี่ศูนย์ คูณด้วย สองหนึ่งหกศูนย์ นะครับ อันนี้ก็เป็น โฟร์ เค เหมือนกัน แต่คุณภาพแค่ ยู เอช ดี ก็คือ Resolution จะน้อยกว่า ดี ซี ไอ โฟร์ เค นะครับ ดี ซี ไอ โฟร์ เค เนี่ย สี่พันเก้าสิบหก ส่วนบ้านเราเนี่ยเรียก โฟร์ เค โฟร์ เค กันหมดแหละ สามพันแปดร้อย ก็เรียก โฟร์ เค สามพันแปดร้อย เนี่ยมันแค่ สาม เค กว่าๆ มันก็คือแค่ ยู เอช ดี อันนี้เรามาดู ยู เอช ดี ครับ Record ที่ ยี่สิบห้า เฟรม อันนี้เราเลือก ยี่สิบห้า เฟรม ยู เอช ดี เวลาตรงนี้ก็จะเปลี่ยนให้เราไปเลยนะครับ ผมก็ออกจากเมนูออกมา ออกจากเมนูออกมา ไดก็จะคำนวณเวลาให้ผมเรียบร้อยแล้ว ห้าร้อยสิบสอง กิก บันทึกได้ทั้งหมด สามร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ ที่ ยู เอช ดี ได้ สามร้อยยี่สิบ นาที คิว ศูนย์ หาร หกสิบ ได้ ห้าจุดสาม ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ ประมาณ ห้าจุดสาม ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดว่าอมรเปลี่ยน Quality ตรงนี้ให้เป็น Record ที่ Full เอช ดี ยี่สิบห้า เฟรม นะครับ Full เอช ดี ยี่สิบห้า เฟรม เรามาดูเวลานะมันขึ้นเท่าไหร่นะครับผมก็ออกจากเมนูไป หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด นาที หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด นาทีเนี่ยมันนานมากนะ หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด หารด้วย หกสิบ record ได้ประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมง นะครับ หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด นาที หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด หารด้วย หกสิบ โอเค ถ้าคุณถ่าย Full เอช ดี ถ่าย Full เอช ดี นะ ฮาร์ดดิสก์ห้าร้อยสิบสอง กิก แล้วก็ record เป็น BRAW คิว ไฟว์ นะครับ คุณจะบันทึกได้ประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมง นะครับ ยี่สิบ ชั่วโมงเนี่ย ถ้า หนึ่ง วันเนี่ย น่าจะ ได้เยอะเลยนะครับ หนึ่ง วันเนี่ยก็บันทึกได้ เต็มๆไปเลยละครับ ระยะเวลา หนึ่ง วันในการ record สำหรับตัว ห้าร้อยสิบสอง กิก คิว ไฟว์ นะครับ ในที่โหมด Full เอช ดี ได้ทั้งหมด ยี่สิบ ชั่วโมง หนึ่ง วัน ปกติเวลาเราทำงานพวกนี้ หนึ่ง วันเราใช้แค่ประมาณ แปด ชั่วโมงเอง นะครับ แปดถึงสิบ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ย ห้าร้อยสิบสอง กิก สำหรับโหมดในการเดินทางนะ โหมดสำหรับการเดินทาง ห้าร้อยสิบสอง กิกเนี่ย เราบันทึกได้ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด นาที สำหรับ หนึ่ง วันแทบไม่ต้องเปลี่ยนอะไรแล้วนะครับ นั่นก็คือ Full เอช ดี เราบันทึกได้สูงสุดอยู่ ยี่สิบ ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนโหมดล่ะ เราไปดูที่เมนู ผมเปลี่ยนโหมดนะครับ ผมก็เปลี่ยนโหมดเป็น Full เอช ดี Output ผมเอา ห้าสิบ เฟรม นะครับ เอา ห้าสิบ เฟรม บันทึกที่ ห้าสิบ พี เวลาก็ต้องเปลี่ยน เห็นไหมเหลือครึ่งหนึ่ง เหลือ หกร้อยสิบแปด นาที นะ เหลือ หกร้อยสิบแปด นาทีเลย นั้นเวลาเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเหลือ หกร้อยสิบแปด นาที เมื่อเราบันทึกที่ ห้าสิบ พี หกร้อยสิบแปด ก็หารด้วย หกสิบ ดูง่ายๆ ตรงนี้ก็ได้ หกจุดหนึ่ง ชั่วโมง ห้าสิบ พี ได้ หก ชั่วโมง ก็ถือว่านานมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราถ่าย slow ล่ะ เมนู นะครับ เราดูเมนูต่อ Output ผมเปลี่ยนมาเป็นที่ ร้อย เฟรม นี่ตรงนี้หลายคนอยากรออยู่ว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเนี่ยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม slow นะครับ ตัว Sigma เอฟ พี เนี่ยสามารถ B-RAW Slow Motion ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม เราก็บันทึกได้ทั้งหมดนะ ออกจากเมนูแล้วรอแป๊บหนึ่งเมนู นะครับ เมนู เอาร้อยเฟรมก่อนแล้วกัน น่าจะเป็นที่สาย อ่ะ ต้องเปลี่ยนสาย ไม่ขึ้นละ นะครับ สายเส้นนี้ไม่ support ของตัว slow ละนะครับ นี่คือ ถ้ามันมีภาพมันต้องมีภาพ ตอนนี้มันไม่มีภาพแล้วแสดงว่าสายเส้นนี้ส่งไม่ไหว ผมต้องเปลี่ยนเป็นสายของ Atomos จึงจะสามารถส่งอันนี้ได้ดังนั้นสายที่เราใช้อยู่เนี่ยแสดงว่าสายที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันส่งได้แค่ ห้าสิบ พี นะครับ สำหรับ slow ผมต้องใช้สายของตัว Atomos เพราะอันนี้เนี่ยผมเลือกเนี่ยร้อยเฟรมนี่ ผมต้องเลือกแค่ ห้าสิบ ถ้า ห้าสิบ เนี่ยมีภาพออกอยู่นี่ ห้าสิบ เห็นไหม Blackmagic RAW คิว ไฟว์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ห้าสิบ พี แล้วก็ อันนี้ Select อ่าอันนี้ผมใช้ตัว นี่เลย หกสิบ เฟรม ผมจะดูว่ามันยังออกไหม หกสิบ เฟรม นี่ หกสิบ เฟรมยังออกอยู่นะครับ ภาพยังออกปกติที่ หกสิบ เฟรม คิว ห้า นะครับ คิว ห้า หกสิบ เฟรม record ได้ ห้าร้อยสิบเจ็ด นาที แต่ถ้าเกิดผมเลือก ร้อย เฟรม หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้ของผมเนี่ยที่รองรับ ดี ซี ไอ โฟร์ เค ก็จริง นะครับ รองรับ ดี ซี ไอ โฟร์ เค ก็จริง แต่ภาพที่ไปที่จอ Blackmagic ตัวนี้มันไม่มี นั้นสายเส้นนี้ก็ไม่สามารถใช้ในโหมด slow ร้อย เฟรม และก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้ เราต้องซื้อสายเส้นนี้แหละครับ นี่ ตัวแพงเนี่ย เนี่ยเราต้องใช้สายเส้นนี้ นะครับ แต่เส้นนี้เองมันก็เขียนแค่ โฟร์ เค หกสิบ พี นะครับ แต่เวลา โฟร์ เค หกสิบ พี มันถือว่าต่ำ เพราะเมื่อกี้เราอยู่ โฟร์ เค ยี่สิบห้า พอมันอยู่ที่ Full เอช ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม นั่นสายเส้นนี้ก็คือใช้ได้แน่นอนที่ Full เอช ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม slow หรือว่า ร้อย เฟรม นะครับ แต่ถ้าโหมดปกติถ้าผมใช้อย่างตอนนี้ผมใช้ ห้าสิบ พี ก็จะโชว์เวลาว่าบันทึกได้กี่นาทีเนี่ยโชว์ตรงนี้เลยที่หน้าจอของตัว ฮาร์ดดิสก์นะครับ มันจะขึ้นเลย ห้าร้อยสิบเจ็ด นาทีเนี่ยผมออกไปนั่นคือก็คือภาพที่เราเห็นที่ตัวหน้าจอนี่ก็คือเป็น Blackmagic RAW คิว ไฟว์ นะครับ เราเลือก Quality ตรงนี้ได้ว่า คิว ศูนย์ หรือ คิว ห้า แล้วก็ Blackmagic RAW ProRes RAW ดี เอ็น เอ็กซ์ นี่ก็คือตัว B-RAW แต่ที่ผมพยายามเน้นมาที่ตัว B-RAW เพราะทุกคนเนี่ยรอตัวกล้องตัวนี้ว่าเมื่อไหร่จะบันทึก B-RAW ได้นะครับ เพราะบันทึก B-RAW ได้เขาก็เหมือนกล้องตัวใหม่ ก็คือกล้องตัวนี้ Sigma เอฟ พี Quality ต้องมาทดสอบกันอีกทีหนึ่งนะครับ เร็วๆนี้ว่าที่ Blackmagic RAW คิว ไฟว์ เนื้อวิดีโอจะเป็นแบบไหนสำหรับตัว Sigma เอฟ พี เมื่อเราต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ out จากตัวนี้แล้วก็บันทึกเป็น B-RAW ตอนนี้มันมีเมนูอยู่อันตัวหนึ่งที่ผมใช้ยากมากตัว Sigma เอฟ พี ตอนนี้พอเป็น firmware เวอร์ชันสอง เขาเรียกว่าเป็น Dual ไอ เอส โอ นะครับ Dual ไอ เอส โอ แล้วมันบอกเขียนมาในอินเทอร์เน็ตว่าเป็นตัวนั่นแหละร้อยหรือ สองร้อย ไม่รู้แล้วก็ สามพันสองร้อย ผมหาเมนูตัวนั้นไม่เจอว่า มันตั้งตรงไหนเอ่ยที่ให้มันเป็นตัว รอไอตัว ไอ เอส โอ ว่าเป็น Dual ไอ เอส โอ แต่เท่าที่เช็คเช็คดูมันเป็นคล้ายๆกับ Automatic ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็น base ไอ เอส โอ ตรงนี้แต่ต้องไปดูเพิ่มอีกนิดนึงว่า base ไอ เอส โอ เนี่ยเราสามารถเซตได้ไหม เพราะว่าอย่างเนี้ยเราดู ไอ เอส โอ หน้านี้นะครับ หน้า ไอ เอส โอ Setting อ่ะ Cine นะครับ มันมีแค่ Sensitivity แบบนี้เอง มันไม่มีตัว Base ไอ เอส โอ ให้ผมเลือกว่าผมจะเลือก Base ไอ เอส โอ อะไรนะครับ เนี่ยไม่มีเลยอ่ะอันนี้ผมเปลี่ยนหน้ากล้องว่าผมเอา เอฟ สองจุดแปด อ่ะ กล้องตัวนี้ เอฟ สองจุดแปด แล้วก็เมนูออกไป ไอ เอส โอ Cine Sensitivity หกสี่ศูนย์ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ตัวเลือก แล้วก็มันมี ไอ เอส โอ แค่ ไอ เอส โอ Low กับ ไอ เอส โอ High นะครับ เนี่ยครับ หกร้อย ไอ เอส โอ Lower หนึ่งร้อย High Limit ไว้เท่าไหร่ สมมติว่าผม limit ไว้ สามพันสองร้อย แต่มันไม่มีคำว่าเมนูที่เขียนว่าปกติอย่างกล้องโซนี่หรือกล้องพานาหรือกล้องอารี่ก็แล้วแต่เขาจะมีเขาเรียกว่า base ไอ เอส โอ ให้เราเลือกนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมหาเมนูที่เขียนคำว่า base ไอ เอส โอ ไม่เจอนะครับ ถ้าเป็น automatic ก็ต้องมาลองเล่นกันอีกทีหนึ่งว่า สามพันสองร้อย เนี่ย แล้วกล้องมันจะรู้ได้ยังไงว่า ว่าเราอยากได้ base สามพันสองร้อย ถ้ามัน Dual ไอ เอส โอ นะครับ จริงๆมันต้องมีเมนูให้ผมเลือกได้ว่าจะเอา base ของกล้องเนี่ยเป็นเท่าไหร่ เป็นร้อยหรือว่าจะเอา base สามพันสองร้อย เพราะถ้าเอา base สามพันสองร้อย ผมเปิด สามพันสองร้อย มันต้องไม่มี noise อันนี้ผมลองอยู่ สามพันสองร้อย มันก็มี gain ขึ้นมา เพราะนั้นเราต้องไปดูเรื่อง firmware FP ตัวนี้เวอร์ชันอาจจะเป็น สองจุดหนึ่ง ก็ได้ สองจุดศูนย์หนึ่ง อาจจะมีเมนูให้เรา select เลือกตัว base ไอ เอส โอ เพิ่มขึ้นเข้ามาให้นะครับ แต่ตอนนี้แน่นอนลองให้เรียบร้อยแล้วว่าตัวกล้อง Sigma เอฟ พี ตัวนี้สามารถใช้กับตัว Assist ห้า นิ้ว หรือ Assist สิบสอง นิ้วในการบันทึก B-RAW ได้นะครับ Blackmagic RAW คิว ศูนย์ คิว ห้า ก็ที่เหลือก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ไดกันกี่กิกนะครับ อย่างอันนี้ผมใช้ ห้าร้อยสิบสอง กิก แล้วก็ตอนนี้อยู่ ห้าสิบ พี ก็จะบันทึกได้ประมาณ ห้า ชั่วโมงกว่า แต่ถ้าเกิดว่าผมอยู่ที่ ยี่สิบห้า พี จะบันทึกได้ประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ขนาดความยาวสายถ้าเป็น B-RAW นะครับ คงไปไม่ไกลหรอกครับ ถ้าใช้ B-RAW เพราะว่า Data ข้อมูลค่อนข้างที่จะเยอะกว่า เพราะฉะนั้นสายที่ต้องใช้ก็ต้องสายที่เป็นรองรับ โฟร์ เค หกสิบ พี นะครับ เช่นสายของตัว Atomos เส้นนี้ ถ้ามั่นใจว่าจะใช้ตัว B-RAW แต่สาย Atomos ของผมเส้นนี้เนี่ยมันยาวสูงสุดแค่ หกสิบ เซนนะครับ ในอนาคต อาจจะมีเบอร์อื่นๆออกมาที่มีความยาวมากกว่านะครับ แต่จริงๆ เวลาเราใช้กล้องตัวนี้กับจอ Assist ตรงนี้ในการ record เนี่ย เราใช้กันเต็มที่ก็ สามสิบ เซน หกสิบ เซนแค่นั้นเอง ก็คงไม่ได้ใช้ระยะทางที่มันไกลมาก เพราะว่าเจาะตัวจอและตัวกล้อง Sigma เอฟ พี เนี่ยต้องอยู่ด้วยกันนะครับ อยู่ด้วยกันหมายถึงเวลาผมกดกล้องปุ่ม Record ตัวเนี้ย กด Record ตัวนี้ก็ Record ไปด้วยนะครับ ก็คือเป็น Record Trigger สามารถสั่ง Trigger จากตัวนี้ให้ ตัว จอของตัว Assist Record ไปได้ เราก็ต้องไปเปิดโหมด Trigger ก็คือตรง Input เอช ดี เอ็ม ไอ ส่วนเมนูต่างๆของตัวจอที่เป็น Assist ตรงนี้ก็มี Monitor Monitor ก็มีให้เราเลือกพวก LUT ต่างๆ แล้วก็ Zebra Focus Peaking On Off แล้วก็หน้าของ Audio อันนี้คือเมนูของ Audio แล้วก็เมนู Setup ตรงนี้ทุกคนคงรู้หมดแล้วนะครับ LUT สามารถเลือกได้และ Vlog เจ็ดศูนย์เก้า อันนี้ผมเปิดเป็น Vlog เจ็ดศูนย์เก้า ก็ได้ เราสามารถที่จะ Import เข้าไปได้นะครับ ตัว LUT ของตัว Monitor ตัวนี้ว่าเราอยากได้ LUT อะไร แล้วก็มาจิ้มตรงนี้ได้เลย ก็เป็น Import LUT เข้าไปทำ LUT ใน DaVinci มาก็ได้ แล้วมาใส่ เอส ดี card หรือว่า Drive เราแล้วก็ Import เข้าไป ตรงนี้ผมเลือกเป็น Vlog เจ็ดศูนย์เก้า ถ้าเป็น Rec เจ็ดศูนย์เก้า ภาพก็จะมีสีปกติเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือ เลือกเป็น เจ็ดศูนย์เก้า ส่วนเมนูอื่นๆ มีเยอะแยะให้เราเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Waveform Vector นะครับ Histogram นี่ Histogram Vector ทุกคนก็รู้หมดแล้วพวกนี้ผมไม่ต้องพูดถึงนะครับ Waveform Video แล้วก็ตัว Setup Peaking Video Source เอช ดี เอ็ม ไอ เอส ดี ไอ นั้นหลักๆก็คือผมมาวันนี้เนี่ยในส่วนของ B-RAW แค่นั้นเองว่า ห้าร้อยสิบสอง กิก Record ได้กี่นาทีนะครับ อันนี้ผม live stream ไปแล้วประมาณ สามสิบ นาที สี่สิบ นาที ยี่สิบหก กว่านาทีนะครับ ผมจบ live stream แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย อันนี้เราใส่โลโก้เข้าไป ใส่หัว title นะครับ ใครสนใจก็ ลองได้ ใครมี เอฟ พี ก็ไป Update Firmware ให้เป็นเวอร์ชันสอง แล้วก็ซื้อตัว Assist ตัวนี้ Assist ห้า นิ้ว คุณก็สามารถบันทึก B-RAW ได้นะครับ แน่นอนที่สุด ProRes กับ B-RAW คุณภาพต่างกันนะครับ คุณภาพต่างกันแน่นอนระหว่าง ProRes แล้วก็ B-RAW ขอบคุณนะครับ ไปละ Stop recording.